ดีค่ะ
จะเอาอันนี้
อันนี้คือ
กิ้งก่า
กิ้งก่า วันนี้น้องผิงจะมาทำอะไรคะ
จะจะไม่ใจไหมอ่ะ จะใจไหมอ่ะไม่ใจเลยจะจะจะชีจะชีดำไหมนะ
เดี๋ยว
จะชีดำไหมนะ
ตาสีดำค่ะ
จะชีไหมจะจะข้ามนะ
ช้างช้าง วันนี้ช้างจะมาทำอะไรบอกบอกพี่ๆเขาก่อน
จะ ความความ เดี๋ยวเดี๋ยว
จะมาทำอะไรภูเขา
ที่ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟระเบิด มีอะไรบ้าง
คุณไปทางนู่นทาง้
โอ
คุณคุณต้องไปทางเออต้องต้องเอาลงมา
อันนี้ก็จะมีถาดใช่ไหมคะมีถาด
ต้องต้องเอาลงมาก้งก่อนอีก้ที
โอ มีถาดมีอะไร
กิ้งก่า
มีแก้วน้ำ มีแก้วน้ำเอาไว้ใส่เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชู
นี่หนอ
อ่า นั่นนะ ส้มสายชู ค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ฟอยล์ ใครไม่มีก็ใช้ดินน้ำมันก็ได้ใช่ไหมคะ
มันจะพัง
อ่า แล้วก็สีผสมอาหารสีแดง จะเป็นแบบผง ถ้าเป็นผงก็ต้องผสมน้ำด้วย
อืม
จ้ะ
อันนี้
เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลย ดีไหมคะ
เหนียน
ทำภูเขาไฟกัน แล้วก็เอาแก้วตั้งไว้ แล้วก็เอาฟอยล์มาห่อ ห่อเลยช้าง ขยุ้มขยุ้ม ทำยังไงดี
อยู่ข้างในมันอยู่ข้างในเอาไว้ได้ต้องต้องต้องเอาผ้าไปโขงอยู่นะคะ
อืม อ่า อะไรคะ ฮะ
ข้างในแต่อีแต่อีบีบันเบ็ดจะเป็น
เอาช้างมาช่วยแม่เร็ว
ยังไง
ห่อห่อ ห่อแก้ว อืม อืม ห่อแก้ว ห่อแก้วให้เหมือนภูเขาไฟ จะได้ไหลลงมาไงคะ
อืม
อ่าก็จะเป็นประมาณนี้
ผมต้องทำที่นี้ คะ
ในนี้เราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไป น้ำแล้วก็สีผสมอาหารนะคะ ห่อให้สวยๆก่อน ก้อนหินวาง อ่ะ เอาดินน้ำมัน อึ๊บ แบ่ง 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 แบ่งครึ่งนี้ พิง
ต้องรอเช็คก่อน
เอาใส่ลงไป เอาต้นไม้เสียบเลย
หยิบ จิบไม่ได้มัน
ไม่ติด ไม่ติด ไม่ได้ทำไงดีนะ ทำยังไงดี ใส่ตรงไหนดีนะ ติดไม่ได้อะ วางไม่ได้
ต้องทางนี้ อย่างนี้นะคะ
ก็ยังล้มอยู่ดีอ่ะ ช้าง
อย่างน้มดูดี อย่างน้มดูดีนะคะ
ช้างเอาวาง
ย่องต้องว่าคุณนะคะ
ฉันจะทำยังไงดีคะ
ต้องจะทำอะไรดีนะคะ มีอยู่ด้วยนะคะใส่ไข่ลงไปเนี่ย
เอาเสียบเหมือนเทียนเลยดีไหม เอาตั้งเหมือนเทียนสิช้าง ช้างตั้งเหมือนเทียนที่ทำยังไง เทียน Happy Birthday อ่ะ ตั้งเหมือนเทียน Happy Birthday
อืม
เอออ่ะ เอาต้นไม้ตั้งเหมือนเทียน Happy Birthday ดีกว่าไหม
อืม
ไหนลองทำดูสิคะ
ล้มอ่ะ
ล้มใส่ตรงนี้ดีไหมคะ
อืม
ไหนล่ะ อืมหืม เสียบไว้นี่เลยเหมือน Happy Birthday เลย กดลงไป ให้แม่ช่วยไหม อ่ะ กดลงไป อ่า เห็นไหมล่ะ
ไม่อยาก
อ่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะ ได้หรือยัง ได้หรือยัง โอเค เก่งมาก
โอ้ย
อ๋อโอ๊ย ลุก ทำไม หน้าตั้งหน้าตั้ง หน้าดูตั้งใจมากเลย โอ้โห เสร็จแล้ว อีกต้นหนึ่งค่ะ
ทำงานนี้ทำงานนี้ได้ทำทุนไม่ได้
อือฮึ
ต้องทาดีนี้นะคะ
จ้า เสียบเลยค่ะ
ชีชีชีข้อหอยหอยอย่างนี้ครับ ไม่จำไม่ได้นะคะ
โอ้โอ ได้ยังคะ สู้ๆ ผิงสู้ๆ เย้ อ่า เอาจระเข้กับกิ้งก่าวางเลยค่ะ วางตรงไหนดีนะ
อืมนี้
ตรงนี้ อ่า อีกตัวนึงวางไหนไหนดี
ตัวนี้
อ้าว
ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ตัวทวนทางนู้น
อือหือ
อ่านตัว้นี้เลยของอัน
โอ อืม อ่ะ ต้นไม้ ต้นไม้ ตั้งดีๆ
มันจะอยู่เนี่ยเนี่ย
อืมกดไปแน่นๆ
มันจะ
กดไปแน่นๆ อึ๊บ อืม โอเค โอเค เก่งมากเลยค่ะ
ล้มทำไม
<laughs> อ่า เราก็จัดอย่างนี้สวยงามแล้วนะคะ แล้ว แล้วอันนี้ก็คือสีผสมอาหาร เออ ใส่ลงไปเลยไหม ใส่ลงไปเลย เทให้แม่ได้ไหม แม่เทเองนะ เทสีผสมอาหารลงไปนะคะ อ้าว ตามด้วยเบกกิ้งโซดา น้ำผิงตัก ตัก ตัก ใช้ช้อนจ้ะ เออ ตักใส่เลย เลย ใส่ภูเขาไฟของเราเลย อ่า
มันจะช่วยไหมอ่ะ
จ้า เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเป็นฟอง
ฮะ
ค่อยๆตักลงไปเลยค่ะ อืม อ้าว พอหรือยัง
แล้ว
พอแล้วนะคะ พอแล้ว เสร็จแล้วภูเขาไฟก็จะระเบิดแล้ว น้องผิง
เอาไปไกล
ค่อยๆเทนี้ลงไป เทลงไปในแก้วนะ เทได้ไหม ว้าว เป็นยังไง เออกิ้งก่า เฮ้ย เป็นยังไงคะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เป็นคนแล้วเหรอ
เอาเร็วเร็วหนีเลยเหรอ หนีเลยเหรอ มานี่เร็ว
ไปไกลๆ
หนีไปไกลๆเลยเหรอคะ เอาเร็วเร็วเอาอีกไหมเอาอีกไหม
อืม
เอาเทเทอีกค่ะ อีก เทอีก
อุ้ยเป็นพอ
อู้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย กิ้งก่าบอกช่วยฉันด้วย อ่าภูเขาไฟระเบิด อ้า อ้า ตายแล้วเอ้ยจระเข้ล่ะ ช่วยจระเข้ไหม
อืม
โอ้ย
ๆค่ะ
จระเข้ตายไหมคะ
ตัวอะไร
เอ้ยตายเลย น้องผิงเอาอีกไหมเนี่ย
อืม
เล่นอีกไหมคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่าน้องผิงเทสีผสมอาหารลงไปเพิ่มค่ะ เทลงไปเพิ่มเลย
เนี่ย เอามันยังไม่ลง ติดอะ
อังกฤษ
ติดไม่เห็นลงเลย
อ้าว น้ำส้มสายชู พอแล้วนะ ครั้งสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย
โอ้ เอาไป ค่ะยิ่งใจอ่ะเออ
กิ้งก่าตายยัง
ใจไหมไง
แอะ
ใจแล้ว
ตายแล้ว จระเข้ตายไหม
ใจไหม
ตายไม่ตาย
ใจไหมอ่ะ
ตายไหมอ่ะ
ใจค่ะ
คุณหมอช่วยด้วยค่ะ
อุ้ยต้องมีจับความเลยนะคะ
ค่ะ
จับความ
ฮะ จะคว่ำเลยเหรอ ไหนไหนคว่ำยังไง
ต้องต้องจับมือ
โอ้ย
คำมัน
หมดแล้ว น้ำส้มสายชูเจอกับคาร์บอนไดเออเจอกับอะไรนะผิง เบกกิ้งโซดา ใช่ไหมคะ
จะ
ก็จะเป็นฟองฟู
จะควม จะควมเลย
จะคว่ำเลยอ่ะ คว่ำเลยค่ะ
จะให้ไม่ได้ควมเอง
<laughs>
ควมนี่
หนีแล้วมาเร็วมานี่มานี่ก่อนเร็วมาจบคลิปเร็ว
ตัว
ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมหนูนะคะ
จากควม
ฝากกดไลค์
กดแชร์ให้ทุกได้กดแชร์ใครกดกดแชร์กดแชร์กดจุบไอ้ชด
กดถูกใจ
กดเอาจุบด้วย
จ้า
กดโยให้ดิ
โอ้ บ๊ายบายค่ะ